ปัญญานั้นก็ไม่สามารถจะใช้เป็นหนทางของการภาวนา เราจะไม่สามารถใช้ปัญญา ที่เป็นความคิดไปตระหนักรู้ความเป็นตถตาหรือความจริงของปรากฏการณ์ต่างๆได้ ถ้าไม่ใช่ปัญญาญาณที่มาจากการรู้แจ้งสัจธรรม เราก็ไม่สามารถจะ ตระหนักรู้ในความเป็นหนึ่งเดียวกับปรากฏ เป็นหนึ่งเดียวกับ สรรพสิ่ง ในทุกการกระทำได้ ความเป็นหนึ่งเดียว กับสรรพสิ่งในทุกการกระทำเนี่ยคือมรรควิถีที่เรียกว่า เอกายโนมัคโค มรรควิถีคือความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ในทุกการกระทำที่ไม่มีตัวกู นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมาก เพราะนั้นก่อนอื่นเราจะต้องรู้แจ้งความจริงอันนี้ให้ได้ก่อน ทางมหายานก็จะเน้นการรู้แจ้งอย่าง